Among Us นี่นา เฮ้ยน้องเบนบีบปุ๊บน้องเบนเลยอะ น้องน้อง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel วันนี้ค่ะเราก็กลับมากันในช่วงซื้อมาเพื่อ ซื้อมาเพื่อ วันนี้นะคะซื้อมาเพื่อของเราเนี่ยซอฟหาชุดไม่เจอค่ะซอฟก็เลยใส่เสื้อที่ดูเพื่อที่สุดนะคะก็คือเสื้อที่สกรีนว่าเรียวหลี <laughs> หลายคนน่าจะเคยเห็นเสื้อตัวนี้ในคลิปที่ซอฟพูดถึงบิโลน่ากับออสการ์ตอนเด็ก เราจะมาดูกันว่าของซื้อมาเพื่อใน อี พี นี้เนี่ยจะเรียวหลีขนาดไหนนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยชิ้นแรกมากันเลยค่ะซื้อมาเพื่อ เรายังคงต้องการสปอนเซอร์ที่จะมาอยู่บนกล่องนะคะสืบเนื่องกล่องกล่องคือเยอะมากเลยอะแต่ที่ฉันบอกว่าฉันไม่มีเสื้อใส่ในวันนี้เนี่ยทีมงานเราก็จัดมาให้กับซื้อมาเพื่อ costume ตัวใหม่นะคะเราอยู่กับเจนเจเดเดนนี่คือเสื้ออะไรเฮ้ยจะเป็นเสื้อแบบว้ายอะไรอะ
มันขาด
อ้าวจบแล้วรายการเราต้องปิดคลิปแล้วนะคะทุกคนกล่องขาด
ก็สปอนเซอร์กล่องนะ
เฮ้ยเสื้อรอบนี้ดูดีเหอะทำไมมันเป็น hoodie อะไรอย่างงี้ล่ะหน้าตาเหมือนชุดเนี่ยทหารหน้าปกคุกกี้อาร์เซนอลอะอันแดงๆคาดๆอะเราไม่รู้ว่าชุดแบบนี้เขามีชื่อเรียกหรือเปล่าอะแต่เหมือนเป็นชุดแบบโอ้ มันเท่เกินไปเกินกว่าเราจะใส่ไหมมันจะมีเสียงไมค์กกแตกนะครับ เฮ้ยมีความเป็นฮิปสเตอร์ฉันเหมือนไมเคิลแจ็คสันคล้ายๆเขาจะเป็นแบบตรงกลางแดงๆแล้วก็มีปกเขาเรียกอะไรตะภาพไหล
ภาพ
เขาเรียกว่าที่อยู่ตรงไหล่แข็งๆอะ
เสือบังคับไหล
บั้งคาดไหล่แล้วถ้าบงอะ
วงก็คือความไม่ได้
เรียกว่าอะไรอะตรงไหล่อะ
อินทนูเลย ในในแง่ของลูกเสือนะ
ไม่เอาเอาของไมเคิลแจ็คสันอะ
อินทนูของไมเคิลแจ็คสัน
แล้วถ้าใช่วงดนตรีป้ายุคคุณพ่อคุณแม่ยุคเก่าๆเอ้ยถูกต้องมีคน
บี จี
get มุก อ่ะ
ซึ่งคนที่ get มุกก็คือคนที่อายุน้อยที่สุด
เด็กที่สุด <laughs> สรุปไมเคิลแจ็คสันเขามีอินทนนท์อินทนูก็คือเราไม่
อินทนนท์
move on ต่อไปไหนเลยกับเสื้อผ้าตัวนี้แต่แต่เนื้อผ้าดีนะคะงานปริ้นคือ detail ดีนะคะให้ดูในกล้องนะคะมันไม่ใช่งานปักอะมันเป็นเขาเรียกว่างานสกรีนปะโอเคได้เสื้อมาหนึ่งตัวค่ะ ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมา เราอยู่กับเฮ้ยตกใจเห็นกว่าตั้งนานมาจากอะไรอะทำไม texture อยู่อีก
มันตายแล้ว
เขียนคำว่ามันตายแล้วอะเด็ดนี่ก็คือน้องหมา ทำแมวร้องน้องหมา ทุกคน texture ข้างในมันประหลาดมากเลยเหมือนมีทรายอยู่ได้ยินเสียงปะ เฮ้ยน้องเบนบีบปุ๊บน้องเบนเลยอะ
ซอฟลองดึงหัวกับหางให้แรงที่สุด
อย่างเงี้ยเหรอ
จับแล้วก็ยืดออกมาเลย
จริงเหรอ
หนึ่งสองสาม
น้อ ง น้องทำมาเพื่อใครอ่ะใครอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หน้าน้อง
หน้าน้องเหมือนในวาดภาพวาดที่มันสกรีมอ่ะ <gasps> เดี๋ยวแล้วฉันอยากให้น้องกลับเป็นเหมือนเดิมจะทำยังไงอ่ะ
ก็ทุบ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 กลับ
ตีกลับ
เออปั้นกลับเลย
เธอมันไม่มีท่าไหนที่ดูฉันไม่ทารุณสัตว์อ่ะนี่ก็ปั้นหน้าน้องได้เหรอ <laughs> ของเล่นชิ้นนี้มีไว้ทำอะไรคลายความเครียดเหรอ
คือโกรธหมาที่บ้านไงแต่ว่าแบบรักหมาแบบตีหมา
ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อโกรธหมาที่บ้านแล้วก็หยิบตัวนี้ให้หมาที่บ้านดูแล้วก็ <laughs> เฮ้ยมันเหมือนวางโทรศัพท์ได้เลยนะเนี่ย
ทำไมซอฟไม่วางบนโต๊ะ
หาประโยชน์กับมันอยู่เนี่ยไอ้นี่ไงไว้ดูดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ย หรือนี่เวลาชาร์จมือถือ มันก็ใกล้เคียงนะ
มีซอฟคนเดียวนะที่หาประโยชน์จากมัน
นี่ไงน้องช่วยดันได้เฮ้ยน้องมีประโยชน์เพิ่งเพิ่งเจอเมื่อกี้อ่ะน้องหมาปักยุบยับนะจ๊ะ ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาเอ็ดดี้นี่เองนะคะเอ็ดดี้เป็นชิ้นต่อมาเหรอคะเอ็ดดี้มีแต่คนบอกเอ็ดดี้เป็นนักแสดงตัวละครช่องมาจุ๊ม
นี่บ้านมาแล้ว
ถ้าเธอหันป๋องแป่งให้ผู้ชมไม่ได้อนาจารน่ะไอ้จุ้มชิ้นนี้นะคะเราผิวสัมผัสมันประหลาดจังอะเจนเด มันคืออะไรก็ไม่รู้
เป็นรายการเดียว
มันทำยังไงอะมีแบตเตอรี่ เอ็ดดี้เอ็ดดี้ เฮ้ยค้างเลยเหมือนเนี้ยหน้าปั๊มน้ำมันหน้าเต็นท์รถอะเคยเห็นไหม
เขาเรียกว่าทูบกาย
Tube Guy ที่เราเคยเห็นน่ะลมมันจะออกข้างๆด้วยใช่ไหมคะแล้วมันก็จะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอันนี้เหมือนมันบูชาอะไรสักอย่างอะ แล้วซื้อมาไว้ทำอะไรอ่ะ
เผื่อซอฟแบบอยากมีคอนโดมิเนียมขายของตัวเองไงเนี่ยซอฟสมมติซอฟขายเอ็ดดี้
นี่ขายเอ็ดดี้นะคะเร่เข้ามาเร่
เข้ามามีด้วยนะ
เข้ามา เฮ้ยมีหนังสือเล่มเล็กๆมาให้ด้วยทุกคน Wacky Waving Inflatable Tube Guy History and Use มี history ด้วยเหรอ คือเราเคยเห็นหน้า Tube Guy ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นมีมในอินเทอร์เน็ตนะคะของต่างประเทศเนาะอเมริกาอะไรอย่างงี้ก็จะแบบทุกคนจะรู้จักสิ่งนี้ด้วยหน้าตาแบบนี้ Tube Guy ตัวนี้เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเด็กได้ เขาบอกว่านี่นะจะช่วยให้ entertainment กับ baby น้อยแบบไม่มีวันจบสิ้น อุ้ยลมเย็นนะเนี่ยเขาบอกว่า Tube Guy เนี่ยไม่มีสมอง ไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงเด็กไม่มีอะไรเลยแต่ช่วยดูแลลูกของท่านได้ เออซื้อมาเพื่อจริงเนาะ Tube Guy นี่มีอายุด้วยนะเห็นแบบนี้เนี่ยเขาเพิ่งฉลองครบรอบอายุสามสิบปีในปี สองพันสิบหก ไปตอนนี้ Tube Guy ก็น่าจะอายุประมาณสามสิบห้าปีเป็น character เหรอ นี่ไงเล่นกับสัตว์เลี้ยงได้ จริงๆแล้วก่อนทูบกายจะหน้าตาเป็นแบบนี้เคยเป็นยังไงมาก่อนรู้ไหมเป็นแบบนี้เป็นอัดลมเข้าไปแล้วก็คือมีคนน่ะเชิดตัวเล็กๆข้างล่างแล้วก็ให้เป็นทูบกายเป็นลมซึ่งน่ากลัวนะซะว่าเหมือนไททันเลยเพราะว่าพัฒนาหน้าตามาเป็นอย่างเงี้ยคือดูน่ารักแล้วนะเขาบอกว่าทูบกายเนี่ยเป็นครูสอนเต้นได้ด้วยเขาบอกให้พวกเราเนี่ยตั้งใจมองนะคะที่ทูบกายแล้วเราเนี่ยก็จะได้เรียนรู้จังหวะหรือแบบ choreography จากเขานะคะ
หลังหักอะ <laughs> ไม่ขึ้นสักทีเหรอ
เออไม่ขึ้นสักทีเหรอเออเอียงเอียงด้วยเอียงเอียงเอียงสอนเต้นยังไงเนี่ยหลังหักแล้ว
ทรมานมากกว่าจะสอนเต้นนะ
แล้ววันนี้ไม่ใช่เต้นไม่ใช่โยคะด้วยไม่ใช่อะไรเลยทุกคนขึ้นเร็วขึ้น เอาละค่ะและนี่ก็คือทูบกายค่ะเอ้ยน่ารักดีทีมงานเราสรรหาของเนาะซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะเราอยู่กับชัดชันมันคือ mini cleaner มิโดรินะคะมิโดริมีคำแปลไหมคะมิ
ดีแปลว่าสีเขียว
มิโดริแปลว่าสีเขียวเหรอไม่เห็นมีตรงไหนเขียวเลยอะมิโดริสำหรับเราอะเป็นชื่อตัวการ์ตูนตัวละครตัวหนึ่งจากเรื่องมือขวากับขาโจถ้า
ซอฟดูด้วยเหรอ
ใช่สนุกมากนางเอกชื่อมิโดริฉันจำได้แล้วนางหัวเขียวอ๋อมิโดริแปลว่าสีเขียวเหรอ
อาซอฟอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ฉันยังไม่จบกับมิโดริเลยมีอุปกรณ์มาแล้ว
เหมือนไมฮีโร่อะพระเอกก็ชื่อมิโดริยะ
ตอนแรก
ก็แสดงว่าถ้าเกิดเป็นการ์ตูนไทยแล้วถ้าอนิเมะเป็นของไทยอ่ะก็จะชื่อว่าไอ้เขียว
หรือว่าเขาเป็นคนใต้หรือเปล่าปกติคนใต้เขาเรียกสีน้ำเงินว่าสีเขียว
อ๋อจริงเหรอ
เหมือนยาย
นี่คือสีเขียว
บ่าวบ่าวไม่เอาโคมเคี้ยวไอทีอะไรอย่างเงี้ย
ขมเขี้ยว
โคมเคี้ยว
ขมเขี้ยวคือพลื้
โคมเขียวคือเหมือนกะละมังสีเขียวซึ่งกะละมังสีเขียวอ่ะจริงๆแล้วมันคือสีน้ำเงิน
เขียว แต่ภาษาใต้กับคำว่ามิโดริตรงเนี้ยไม่น่าจะมา relate กันนะ
ภาคใต้ของญี่ปุ่น
มันเล่นยังไงเฮ้ยทุกคนดูดิเมื่อกี้ซอฟแค่ลองถ่ายเฉยๆนะมันคือยังไงเฮ้ย เฮ้ยน่ารักอะแล้วใครอย่างลบเรามาทำไมอะ
ซอฟลองดูด้านล่างมีกิมมิกอยู่นั่นแหละตรงสีขาวอ่ะ
ไออันเนี้ยเหรอมันเป็นเหมือนไม้กวาด
เราเอายางลบมาทำอะไร
เอามาลบ
ลบแล้วเกินไร
สะอาด <laughs> เอา
สะอาดแล้วไงต่อมีอะไรอีก
สะอาดแล้วเหรอมันก็มีขี้ยางลบเออ
เออ
สงสารเลยเครื่องทำความสะอาดขี้ยางลบเหรอ
เปล่าเครื่องทำความสะอาดยางลบ
อ๋อก็คือถ่ายอย่างเงี้ย
ทำให้ยุ่งเข้าไปอีก
คือยังไงอ่ะก็คือลบเฮ้ยแต่เราเคยมีประสบปัญหาตอนวัยเด็กเวลาที่แบบเราลบเยอะๆอ่ะแล้วเวลาเพื่อนที่นั่งข้างๆลบเยอะจัดๆอ่ะเรา
โอ้ซอฟลบเยอะอย่างนี้ซอฟต้องแบบมีบาดแผลใช่ไหมไอ้นั่นมันลบ
ฮะ นี่เวลาลบขี้ยางลบเยอะๆอ่ะเราจะแบบปัดลงพื้นแล้วมันก็จะไปสกปรกตรงพื้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีสิ่งนี้ค่ะเราก็แค่ใช่ไหมฉันใช้ถูกวิธีไหมนะ เฮ้ยเก็บไปเลยทุกคนเก็บไปจริงๆนะนี่เห็นป้าข้างในอ่ะเฮ้ยมันเหมือนหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนาะแล้วเราก็ถ่ายไปอีกนี่นะทุกคนดูตรงนี่เดี๋ยวซอฟมาปัดเป็นกองๆให้ดูนี่คือขี้ยางลบนะคะแล้วเราก็เพียงแค่เต็ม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 อุ้ยสะอาดเลยอ่ะ มันก็คือลบอยู่ในห้องเรียนโดคูตีได้เลยเสียงดังมีความแบบเด็กซิ่งในจิตใจ
เข็นข้างหลังแล้วมันวิ่งไหม
ตอนแรกก็นึกว่าชาร์จใช่ป่ะแล้วก็จะแบบป๊อกเก๊กก๊อกเก๊กก๊อกเก๊กแล้วเรามีเวลาไปเขียนอย่างอื่นสิ่งที่ได้มาก็คือมือไม่ต้องเลอะแต่ต้องแลกมากับเสียงที่ดังมากในการเก็บขี้ยางลบนะคะชิ้นนี้ซื้อมาชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยสามสิบสอง
สองร้อยสามสิบสอง บาท Made in Japan แน่เลยหนึ่ง สอง สามเพื่อจะเห็นการทำงานของมันแบบช้าๆค่อยๆกวาดค่อยๆเก็บเฮ้ยมันฉลาดมากเลยอะถ้าทุกคนเห็นจากข้างหน้านะมันจะแบบมันมีบุ้งกี่อะที่ตักฝุ่นที่ตักผงที่โกยผงเออนั่นแหละอันนั้นน่ะน่ารักจังเลย
ครับแล้วถ้าเกิดแกะออก
เดาว่าต้องแกะข้างล่างออกมาได้เลยนะ อ่า นี่ไง โอ้เราก็เทออกมาก็คือต้องเป็นคนที่มีความสุขกับเครื่องเขียนมากกุยกบเหลาดินสอที่ไส้แบบนี้มีอย่างลบมีอย่างนี้ลองอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือ
ช่วยดูขนาดรถด้วยนะ
<laughs> ให้เราทดลองกวาด
ใช่
ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะเธอเผลออุ้ยเอ็ดดี้กินไม่ได้นะหนูจะมาบังทุกตอนไม่ได้มาทวงค่าตัวเหรอข้าวก็ให้แล้วไงข้างล่างนะถ้าอยากอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคนอนดีมาก good boy ติ๊ง เฮ้ยกวาดได้แล้วเนี่ยมันมองไม่ชัดเหรอมันต้องกระเดิบก้นมานิดนึงอ่ะลองชิ้นเล็กๆมั่งเฮ้ยดูหน้าเอ็ดดี้ดิ เอ้าเราก็ไม่น่าจะกวาดขึ้นอ่ะชิ้นมันใหญ่ไปนะ มันใหญ่ไปอ่ะ โอ้ยมันก็พอมีติดเข้าไปบ้างนะก็คือเอาจริงๆแม้ถ้าชิ้นใหญ่ขนาดนี้เอามือโกยอ่ะง่ายกว่านะเราว่านะเรียกได้ว่าสิ่งนี้นี่เป็นอุปกรณ์ที่น่ารักมากเลยนะคะมีกลไกและกิมมิกนะคะกับ mini cleaner มิโดริค่ะ ซื้อมาเพื่อ ชิ้นสุดท้ายค่ะ มีเสียงลอกออกมา มันมีเสียงแน่เลยใช่ไหมฉันได้ยินเสียงกระตุกกระติกมานะอุ้ยตกใจอีกแล้ว พูดตามเหรอ น่ารัก แล้วข้างหลังมันเปิดอะไรได้ด้วยอ่ะ อ๋อ มันเป็นแค่ที่ใส่ถ่านข้างใน เดินได้ด้วย Among Us นี่นะ กลับมาก่อนเดินไปไหนอะทางรายการถ่ายอยู่ทางนี้อย่าเดินออกเฟรมดิ เฮ้ยเดินกลับมาด้วยทุกคนตีโค้งกลับมาด้วยนะ เดินออกไปอีกแล้ว เดินกลับมาเดี๋ยวนี้เลย เดินกลับมาเร็วๆ
ขี้เกียจพูด
คือมันพยายามจะทำเสียงสูงเธอลองเสียงสูงที่สุดดูดิมันเสียงเขาได้ไหม
อ๋อทีมงานบอกว่ามันพยายามเสียงสูงไว้ชอบเสียงสูงกว่านี้อีกเหรอ
เธอลองจับที่เท้าซ้ายแล้วกดมันดู
เท้าซ้าย สนุกอะไรอ่ะ
ลองกดอีกที
กดอีกทีได้ด้วย ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเพลงใคร เปลี่ยนเพลงได้ด้วย เราพูดได้ยาวที่สุดขนาดไหนถ้าเราพูดยาวๆต่อไปเรื่อยๆแกจะพูดได้ครบหมดหรือเปล่าเราจะพูดอย่างนี้เราจะพูดอย่างนี้ไม่หยุดเลยแกจะพูดได้ครบทั้งหมดหรือเปล่าลองดูดีลองดูดีดู จะบอกว่าพูดได้นานมากเลยนะเราจะพูดยาวสักเท่าไหร่ดีอะให้นางแบบแม็กซิมัมขนาดไหนอะ
หนึ่งนาที
อ่ะฉันจะพูดไม่หยุดหนึ่งนาทีดูซิว่านางจะพูดได้ไหม เอาละค่ะวันนี้เราจะทำการทดลองนะคะซอจะพูดไม่หยุดเป็นเวลาหนึ่งนาทีโอ้โหยากมากเลยนะเนี่ยจะพูดไม่หยุดหนึ่งนาทีจะดูว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถพูดได้ยาวสุดขนาดไหนนะคะมาดูกันว่าหนึ่งนาทีนี้ซอจะพูดอะไรได้บ้างนะคะก่อนอื่นเลยสำหรับใครรีบพูดไปไหนยังพูดไม่จบ คือเมื่อกี้เราพูดนานกว่านี้นะแต่นางก็ดูฟังนะแต่พออยู่ดีๆไม่ไม่ฟังแล้วอ่ะ
ขาดหายใจหรือเปล่าเสียงขาดหาย
อ๋อขาดหายใจ
ก็คือถ้าเธอต้องพูดหนึ่งนาทีเธอก็ห้ามหายใจ
ทุกคนเรารู้แล้วคือมันจับจากเซ็นเซอร์คือเมื่อกี้บางจุดอะซอฟนั่งเงียบๆอะมันแค่หายใจแล้วนางก็จับเสียงได้ใช่ปะถ้าตั้งอยู่ที่บ้านคนเดียวอะนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวอยู่ดีๆนางมี react นี่หลอนนะกรี๊ดเลยนะไม่รู้จะวิ่งหนีหรือจะเขวี้ยงไอ้นี่ออกดีเฮ้ยน่ารักและนี่ก็คือ Among Us ค่ะ วู้ฮู้ ซื้อมาเพื่อ เย้และนี่ก็คือซื้อมาเพื่อของเราใน อี พี นี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยถูกใจของชิ้นไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันบอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะดูคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เย้ เพื่อนๆสามารถรับชมซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะกดดูได้ที่ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหรือว่าอยากดูคอนเทนต์อื่นๆสนุกๆก็อย่าลืมแวะไปดูที่ช่องซอฟปอมนะคะก็ดูได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ